eyeamhungry วันนี้พาไปกินร้านคุณพบขนมเส้น เป็นร้านที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ค่ะ กับร้านขนมจีนส้มตำที่บ้านเหล่า เพราะเมนูตำเขาหลากหลายมากไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ผักเคียงเขาก็ให้หยิบฟรีนะคะ ตามสไตล์เมืองแพร่รออาหารไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ มาแพร่ทั้งทีอย่าลืมสั่งขนมจีนน้ำหมูแล้วก็ข้าวกันจีนนะ เพราะเป็นเมนู signature ของจังหวัดนี้เลย อดใจไม่ไหวอาหารยังมาไม่ครบเลยขอกินขนมจีนแป๊บ
อืม อืม ถึงกับพักร้องอะไรมั้ง
และแล้วเมนู signature ของร้านก็มาถึงคือเมนูตำสับปะรดใส่กะปิ
นี่
ขึ้นตัวหนังสือใหญ่ๆว่าต้องสั่งมาแล้วต้องสั่ง เอาจริงตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับเมนูนี้เลยว่าแบบว่าจะอร่อยอ่ะ เพราะว่าแบบตัวก็ไม่ได้เป็นคนชอบสับปะรดขนาดนั้น
ตำเข้มข้น
แต่พอได้กินไปคำแรกคือดีมากสับปะรดหวานฉ่ำแล้วก็คือเข้ากับกะปิกับกุ้งแห้งในจานสุดๆ
มีไก่ตำสับปะรดนี่มีที่ไหนของ
เนาะมันเคยปะอร่อย
เมนูต่อไป recommend by คนที่บ้านนะคะ ก็คือตำมะโอน้ำปูหรือก็คือตำส้มโอใส่น้ำปูนะ
อันนี้คือตำน้ำปูอุ้ยเนี่ยตก
ถือว่าน้ำปูเป็นอาหารยอดฮิตของคนภาคเหนือเลยนะคะแบบประมาณ
แล้วอีก
feel กะปิอะไรอย่างนี้เนอะแต่ว่าน้ำปูอ่ะจะเกิดจากการเคี่ยวของพวกปูนารสชาติก็จะออกมีความเค็มๆอะไรอย่างนี้นะคะพอมาใส่ในพวกตำหรือยำที่มีรสชาติเปรี้ยวก็จะรู้สึกอร่อยขึ้นมานะคะ
รส ชอบตำข้าวโพดมั้ง
ส่วนตัววันนี้ชอบเป็นตำสับปะรดใส่กะปิมากที่สุดค่ะ มื้อนี้กินไป สาม คนสามไม้แดงมีทอนจ้า ร้านนี้เปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ ใครอยากตามไปทานให้ไปก่อนเที่ยงหรือว่าเวลาเปิดร้านเลยนะคะ ทุกคนเพราะคนเยอะมากจริงๆตำส้มหนมเส้นร้านนี้ทำถึงแต่แต่เจ้า